ในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวร ปลายแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ราชสำนักรุ่งถึงขีดสุด วังหน้าวังหลัง เต็มไปด้วยขุนนางข้าหลวง และสนมนางในผู้เพียบพร้อมด้วยรูปโฉมและจริตจัก้าน ณ เรือนขุนนางใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นเรือนไทยทรงมณิลาขนาดใหญ่ ล้อมรั้วไม้ไผ่สูง มีศาลาริมน้ำและสวนกล้วยไหมหลวง ปลูกต้นลำดวนไว้ทั่วบริเวณ กลิ่นหอมของดอกลำดวน ลอยอบอวลไปทั้งเรือน ขุนอินทรเดชขุนนางหนุ่มผู้เป็นเจ้าของเรือน ชายวัย30เศษรูปร่างสูงสง่า ผิวสีแทนจากการออกรบทัพจับศึก ดวงตาคมเฉียบใบหน้าขรึม แต่มีเสน่ห์ลุ่มลึก เนื้อหอมโดยเฉพาะเป็นที่หมายตาของสาวแก่แม่ไม้ทั่วทั้งพระนคร เขาเป็นแม่ทัพคนโปรดของพระมหากษัตริย์ มีศักดิ์เป็นขุนแต่มีอำนาจและบารมีสูงส่ง แม่หญิงเดือนวาด ธิดาคนโตของพระยามหาสุรศักดิ์ เป็นหญิงสาววัย20ต้นๆรูปโฉมงามล่มเมืองผมยาวดุจไหม ผิวผ่องดังหยวกกล้วย ดวงตากลมโตแฝงแววทะเลน หน้าอกหน้าใจมาเต็มระบบ นางถูกส่งเข้ามาในเรือนของขุนอินทรเดช ในฐานะผู้ติดตามเพื่อเรียนรู้กิริยามารยาทหญิงสูงศักดิ์ แต่ทุกคนในเรือนรู้ดี ว่านางคือของกำนัลที่ถูกส่งมาเอาใจขุนอินทร เพื่อตอบแทนที่เขาช่วยราชวงศ์ไว้จากศึกชายแดน ทว่าภายใต้ความสงบเงียบของเรือนไทยหลังงาม กลับซ่อนแรงปรารถนาอันเร่าร้อน และยากจะหักห้ามไว้ใต้ผืนสบายบาง คืนนี้เอง ที่สายใยปรารถนา จะขึงตึงระหว่างชายชาติทหาร กับสตรีผู้เย้ายวน ในคราบลูกผู้ดี อีกหนึ่งในเรือน คือบ่าวสาวนามว่า แย้ม นางบ่าวผู้เลื่องลือในเรือนเรื่องความงาม ผิวสีเนื้อทองระเรื่อ รูปร่างอ่อนแอนดั่งเถาวัลย์ ใบหน้าหวานดั่งนางละครหลวง นางรับใช้ใกล้ชิดขุนอินทรมาแต่ต้นเรือนแรก และมีสัมพันธ์ลึกซึ้งอย่างเงียบงัน เรือนไทยหลังนี้แม้ปลูกด้วยไม้สักทอง แต่กลับถูกแผดเผาด้วยไฟราคะ ที่ไม่มีใครดับได้เลย แม้แต่หยาดน้ำค้างยามรุ่ง เรือนหลวงไม้สักทองยามดึกสงัด มีเพียงเสียงจิ้งหรีดและสายลมโชยเบาๆ พัดผ่านชายผ้าม่านแพรบาง ใต้แสงตะเกียงน้ำมันสีส้มมัวสลัว เงาร่างของแม่หญิงเดือนวาด บ่าวหลวงผู้สูงศักดิ์ นั่งอยู่เบื้องหน้ากระจกเงา ขณะสางผมยาวดำขลับของตนเองด้วยหวีงาช้าง เรือนกายขาวผ่องของนาง ปรากฏภายใต้สบายแพรบางเบา เผยให้เห็นผิวพรรณเนื้อแน่นละเอียด ราวกลีบกล้วยไหมแรกแย้ม เสียงฝีเท้าหนักแต่มั่นคงของขุนอินทร์ดังขึ้น หลังบานประตูเรือน นางมิได้ผวา มีเพียงรอยยิ้มบางบนมุมปาก มาสายนักนะเจ้าคะ เสียงนางแผ่วเบาดุจบทกวี ขุนอินทร์มิได้ตอบ เพียงย่างก้าวเข้ามา โอบเอวบางจากด้านหลัง ฝังใบหน้าลงบนไหล่ขาวนวลของนาง สัมผัสลมหายใจร้อนรินนั้น ทำให้เดือนวาดสะเทือนไปทั้งตัว กลิ่นเนื้อเจ้าเย้ายวน ยิ่งกว่ากลิ่นไม้หอมใดในล่า เขากระซิบเบาๆข้างหู มือหยาบกร้านของบุรุษนักรบ ค่อยๆลูบไล้จากแผ่นหลัง ลงสู่แผ่นท้องแบนราบ และเลียดอย่างผู้เชี่ยวชาญ ราวกับรู้ทุกสัดส่วนของนาง ดียิ่งกว่าตนเอง เดือนวาดเพเยอริมฝีปาก รับจูบจากเขาอย่างมิได้ขัดขืน เรียวปากประกบแน่น ทั้งลุ่มลึก ทั้งเผ็ดร้อน เปรียบได้กับไฟใต้ขี้เถ้า ที่พร้อมลุกไหม้ ค่ำคืนนี้มิใช่คืนแรก และย่อมมิใช่คืนสุดท้าย เสียงครวญเบาๆ แทรกซึมกับเสียงสายลม และม่านผ้าที่ปลิวไหวเป็นจังหวะ เรือนหลวงแห่งนี้มิอาจหลีกพ้นจากการเป็นพยานรัก รุ่งขึ้น หลังราตรีเร่าร้อนผ่านพ้น แม่หญิงเดือนวาด ตื่นขึ้นกลางหมอนอิง และผ้าห่มแพรไหมที่กระจัดกระจาย บนเรือนกาย ยังหลงเหลือกลิ่นน้ำปรุงของขุนอินทร์ที่อบอวลไม่จาง ดวงตาของนาง จับจ้องผืนฟ้านอกหน้าต่าง แต่ใจกลับลอยไปยังวงแขนแข็งแรง ที่เพิ่งปล่อยนาง เมื่อยามใกล้รุ่ง บ่าวแย้ม นางสาวรับใช้คนสนิท เข้ามาเก็บผ้าโดยเงียบงัน สายตานาง เห็นร่องรอยแดงจางตามแผ่นไหล่ของแม่หญิง เธอเพียงยิ้มเจือน และหลบสายตา อย่างเข้าใจดี แย้ม นางบ่าวผู้เลื่องลือในเรือนเรื่องความงาม ผิวสีเนื้อทองระเรื่อ รูปร่างอ่อนแอนดั่งเถาวัลย์ใบหน้าหวานดั่งนางละครหลวง เสียงเจ้ยแจ้ว มีเสน่ห์สะกดคน ทั่วทั้งเรือนใหญ่ แม้เป็นเพียงบ่าว แต่แย้มหาใช่คนธรรมดาไม่ นางเติบโตในเรือนขุนอินทรมาแต่เยาว์ เป็นผู้รับใช้ใกล้ชิดขุนอินทร ในทุกกิจของเรือน และ ในบางยามย่ำค่ำ ก็ใกล้ชิดกว่าที่ใครจะกล่าวได้ สัมพันธ์ระหว่างนางกับขุนอินทร มิได้เอิกเกริกเป็นที่รู้กัน หากแต่เป็นความลับเงียบ ที่แฝงไว้ด้วยความร้อนแรง และภักดี ยามที่ขุนอินทรหวนกลับจากศึกเหนื่อยล้า เป็นแย้ม ที่กรอกรินน้ำอบให้ดื่ม ยามที่เขามิหลับ เนื่องด้วยฝันร้ายจากสนามรบ เป็นแย้ม ที่นอนแนบอกให้จนรุ่งสาง และในค่ำคืนเปลี่ยวเหงา ใต้แสงตะเกียงริบหรี่ แย้ม ก็มักอยู่ในอ้อมแขนเขาเสมอ แม้นางไม่เอื้อนเอ่ยเรียกร้อง มิแสดงอาการอิจฉาใดต่อหญิงอื่น แต่ในใจ บ่าวผู้นี้ก็มีรัก และบ่วงแน่นหนามิแพ้ใครในเรือน แย้มได้พูดวลีเด็ดว่า คุณอินทร มิใช่เพียงท่านเดียว ที่ฝากบ่วงไว้ในใจของเจ้า แม่หญิงเดือนวาดได้ยินดังนั้น นางเงียบงัน แต่ในใจ เริ่มตกผลึกความจริงบางอย่าง ที่มิอาจปฏิเสธได้อีก แย้ม หาใช่เพียงบ่าวคนสนิทในเรือนไม่ หากคือสตรีอีกนาง ที่คุณอินทรผูกใจไว้ ไม่ใช่ด้วยถ้อยคำ ไม่ใช่ด้วยอาภรณ์ทอง แต่มันคือแววตา และการแตะต้อง ที่ผ่านสายตาเดือนวาดมาหลายหนแล้ว แววตาที่อ่อนโยน เกินกว่าความเมตตาเจ้านายต่อบ่าว และการลูบผมพลางหัวเราะเบาๆที่มีเพียงเมียรักเท่านั้นที่ได้รับ นางมิได้หลบหน้า หรือสถานใจอย่างนางเอกในนิทาน หากแต่ ถอนหายใจเบาๆแล้วพยักหน้ากับตนเอง บางรัก มิอาจผูกไว้ด้วยตำแหน่งใด และข้าเอง ก็มิได้ถูกลดค่าลง เพราะมีอีกใจร่วมเรือน ยามนั้นเอง แย้มเข้ามากราบเบื้องหน้านางเงียบๆมือถือถ้วยน้ำต้มยาหอมไว้ ส่งให้ด้วยความเคารพ แต่ดวงตาคู่นั้น กลับหวั่นไหว อย่างคนที่รู้ว่าความลับเริ่มถูกเปิดออก เดือนวาดยิ้มบาง อ่อนโยน กว่าที่แย้มเคยเห็น ยาหอมนี้ เจ้าปรุงเองหรือแย้ม เจ้ากะ ดีนัก เจ้ารู้จังหวะหายใจขุนอินทรพอกับข้า ข้าไม่แปลกใจเลย แย้มชะงัก เงยหน้าอย่างตกใจ ดวงตาสั่นระริก แต่แทนที่จะเจอบ่าวีปาก หรือคำดุด่า กลับมีเพียง เสียงนุ่มละไม ข้าไม่ได้โกรธ มีเพียงคนที่ไร้ใจเท่านั้น ที่จะไม่เห็นว่าเจ้าใส่ใจเขาเพียงใดคำพูดนั้น ทำให้แย้มหลุบตาน้ำตาคลอ มิใช่ด้วยความกลัว หากแต่ด้วยความซาบซึ้ง นับจากคืนนั้น ในเรือนที่เคยมีเงาเพียงสอง ก็มีเงาที่สามร่วมอยู่ด้วย โดยไร้เงาระแวงหรือริษยา มีเพียงความผูกพัน ที่หล่อเลี้ยงกันไว้ด้วยใจ ค่ำวันนั้น ขุนอินทร์กลับเข้ามาอีกครั้ง ในห้องเรือนหอม กลิ่นกำยานยังลอยกรุ่น ผ้าห่มแพรถูกเปลี่ยนใหม่ หอมกลิ่นกระดังงา ชัดเจน อ๋อเจ้า เห็นที่เรือนนี้จะกลายเป็นเรือนประจำข้าเสียแล้ว เขากระซิบติดแนบใบหู พลางใช้ปลายนิ้ว ลูบผิวเนื้อบริเวณลำคออย่างคุ้นเคย เดือนวาดขยับกายอย่างรู้จังหวะ ริมฝีปากของทั้งสองแนบสนิทชิดใกล้ แผ่นอกของนาง กระเพื่อมแรงขึ้นตามแรงหอบหายใจ เขากดปลายนิ้วลงบนกลีบขนมหวานตรงหน้า และเมียดชิมอย่างคนหิวโหยที่เฝ้ารอคอยมายาวนาน กลิ่นหอมอ่อนๆยิ่งปลุกเร้าความกระหายในอก เมื่อริมฝีปากเขาแตะลงบนกลีบหอยหวาน เสียงครางแผ่วเบาดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ ทั้งสองจมดิ่งสู่รสสัมผัส ที่ไม่มีคำใดจะพรรณนาได้ครบ คราวนี้ มิใช่เพียงอารมณ์แห่งความใคร่ หากแต่ เริ่มมีสายใยบางๆที่ถักทอด้วยใจ และในเงามืดข้างหน้าต่าง ที่แอบซ่อนตัวอยู่หลังม่านบรำไรนั้น บ่าวแย้ม ยืนฟังเสียงครวญครางแผ่วเบา และแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นจังหวะเร่าร้อนของบุคคลทั้งสอง เสียงที่เธอ เคยได้ยิน ยามอยู่ในอ้อมกอดของขุนอินทร์เช่นกัน หัวใจนาง เต้นระส่ำระสาย หรือนี่ คือบ่วงใจ ที่พันธนาการทั้งสองนาง และขุนอินทร์ ในใจกลางเดียวกัน ยามสนธยา แสงตะวันเรื่อเรือง หลบลับหลังแนวป่าตาล เงาไม้ทอดยาวเข้ามา ในเรือนขุนอินทร เรือนเดียวกันนี้ ที่กลิ่นกำยานและน้ำปรุง ยังไม่ทันจางจากคืนก่อน เดือนวาด นั่งกรองมาลัยด้วยปลายนิ้วเรียว บนเสื่อทอ บ่าวแย้มยืนใกล้ๆคอยจัดกลีบดอกอย่างเงียบๆอเจ้าสองนาง นั่งร่วมเรือนเดียวกัน โดยมีชื่อเดียวของชายคนหนึ่งขั้นกลาง เป็นเงาซ้อนทับในอก ประตูเรือน เปิดออกอย่างเงียบเชียบ ขุนอินทร ย่างเท้าเข้ามา ในชุดผ้าขาวมาคาดอกอย่างง่าย ร่างกายเปียกเหงื่อบาง จากการฝึกยุทธ สายตาเขา มองเดือนวาด แล้วเลื่อนไปยังแย้ม ซึ่งหลบตาทันที พวกเจ้าทั้งสองอยู่พร้อมหน้ากันดีแล้ว เดือนวาดเงยหน้าขึ้น หากท่านจะกล่าวความในใจ ก็โปรดอย่าให้ผู้ใด ต้องหลบสายตาอีกต่อไปเลยเจ้าค่ะ ขุนอินทรนิ่งไปครู่ ก่อนจะย่างก้าว มานั่งลงเบื้องหน้า พลางจับมือนางทั้งสอง ไว้ในมือของตน แม้ใจข้ามีเพียงหนึ่ง แต่บ่วงใจข้า พันธนาการไว้ ด้วยกลิ่นผิวและเสียงครวญ ของพวกเจ้าทั้งสอง แย้มเม้มริมฝีปาก ในตาหลุบต่ำ แต่ไม่ดึงมือกลับ เดือนวาดเองก็เช่นกัน เริ่มผ่อนคลาย เมื่อสบตาของแย้ม ในยามนี้ คืนวันนั้น กลางเรือนเดียว เสียงลมหายใจ สามจังหวะ ผสานกันแนบแน่นแฟ้น ร่างกายของเขา และเธอทั้งสอง ถักทอพันกันเชื่อมโยง ราวผ้าทอหลวงในห้องหอม ม่านแพรสีทอง ปลิวไหวด้วยแรงลม หรือแรงรัก จากเรือนร่างที่เปลือยเปล่า ในเงาจันทร์ ไม่มีผู้ใดเป็นรอง ไม่มีใครเป็นหลวง มีเพียงบ่วงใจ ที่พันรัดเรือนเดียวนี้ แน่นหนา ด้วยเพลิงพิศวาส ทั้งสอง ต่างทำหน้าที่ของตน โดยไม่แย่งชิง หากแต่ ช่วยเหลือประสานกันอย่างแนบแน่น วันใด เดือนวาดขลิบผ้าไหม เย็บหมอนสำหรับขุนอินทร แย้ม ก็จัดเครื่องหอมใส่ตู้ วันใด แย้มเจ็บครั่นเนื้อครั่นตัว เดือนวาด ก็ลงมือเคี่ยวยาให้ด้วยมือตน ขุนอินทร์ซึ่งเฝ้าดูเหตุการณ์มิได้เอื้อนเอ่ยนัก แต่ภายในใจ รู้ซึ้ง ว่านี่ คือความสงบร่มเย็น ที่หาได้ยาก ในชีวิตชายเช่นเขา กลางค่ำคืนใด ที่แสงตะเกียงพร่าไหว ชายผู้นั้น จะนั่งอยู่ระหว่างสองนาง หญิงหนึ่งซบไหล่ซ้าย อีกหญิงวางศีรษะไว้ขวา ไร้เสียงถ้อยคำ หากแต่มีเพียงอ้อมแขน ที่โอบกอดกันไว้ เหมือนสายใยสามเส้น ที่ถักทอด้วยศรัทธา ความรักมิใช่การครอบครอง หากคือ การประคอง ให้ทุกหัวใจ ไม่หลุดจากกัน ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวร้อนแรงของขุนอินทร์กับรักสามเรา หากชอบอย่าลืมกดถูกใจและติดตามเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป